สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปปีนเขาค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรานัดน้องอีกคนหนึ่งให้มาด้วย เพราะว่าปีนเขาก็ไม่กล้ามาคนเดียวเนาะเผื่อเป็นอะไรไป
เราก็นัดน้องเขาที่มิวเซียมด้านหน้าทางเข้านะคะ เนื่องจากเป็นครั้งแรกของเรานะคะที่จะได้ปีนเขาที่ญี่ปุ่น เราก็เลยขอเขาง่ายๆที่ไม่ชันมาก เรามาปีนกันที่เขาทาคาโอะเขต Tokyo นี่เองค่ะ เส้นทางในการปีนเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 เส้นทางค่ะ ถ้ารวมเส้นทางที่ไม่มีเลขก็จะมี 7 เส้นทาง เราใช้ทางเดินที่ 1 ค่ะสำหรับขาขึ้นแล้วก็ใช้ทางเดินที่ไม่มีเลขสำหรับขาลง วันนี้อากาศแจ่มใสมากค่ะ อุณหภูมิก็ไม่ต่ำมากด้วย ไม่หนาว
อากาศดีอยู่เนี้ย
เท่าที่เราสังเกตนะคะ คนที่มาปีนเขาทาคาโอะเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เด็ก คนแก่ แล้วก็กระทั่งสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ เราเลือกเส้นทางสายที่ 1 นะคะ ระยะทาง 3.6 กิโลเมตร ระหว่างทางก็จะมีจุดให้พักชมไหว้ศาลเจ้าไปเรื่อยๆนะคะ พอเดินขึ้นเขามาแล้วเนี่ยก็วิวสวยมากค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสียังเยอะอยู่เลย ตลอดทางเดินนะคะก็จะมีจุดชมวิวเป็นระยะระยะค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ก็เลยคนเยอะอย่างที่เห็น บนเขาทาคาโอะเนี่ยก็จะมีครอบครัวลิงอาศัยด้วยนะคะ แต่ละตัวก็จะมีป้ายชื่อติดเอาไว้ ถ้าใครคิดว่าไม่น่าจะไหว 3.6 กิโลเมตรเนี่ยสามารถนั่งโรปเวย์ขึ้นมาได้นะคะ เวลาเรามาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเนี่ยของกินที่ขายอยู่ข้างทางของธรรมดาธรรมดากลับดูน่ากินขึ้นมาตลอด อย่างโมจิย่างนี่ก็เช่นกัน เราก็แอบสังเกตระหว่างทางนะคะ ว่ามีผู้หญิงที่มาคนเดียวไหม เผื่อครั้งหน้าเนี่ยถ้าเรานัดใครไม่ได้เราจะลองมาคนเดียวดู เราใช้เวลาเกือบๆ2ชั่วโมงในการเดินขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาดื่มเบียร์กับฟูจิซังแล้ว ถึงจะเป็นวันที่อากาศดี แต่ว่าเราก็ยังมองเห็นฟูจิซังไม่ชัดอยู่ดี เพราะว่ามีหมอก หลังจากที่เรานั่งดื่มเบียร์และกาแฟทานของว่างกันพักหนึ่งเราก็เดินลงค่ะ เราเลือกลงเส้นทางที่7นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโหด
だから何回かもらって行ったことあるんだけど、私はどうもさ。
เหมือนคนแก่ เรามาตั้งแต่ตอน 11 โมงนะคะ ตอนนี้ก็เกือบๆ 4 โมงเย็น เราก็กลับมาถึงหน้าสถานีแล้ว พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าทางเข้านะคะ ก็จะจัดแสดงพวกซากสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ที่ภูเขานี้ค่ะ แล้วก็พวกพืชพันธุ์ไม้ ที่สามารถหาชมได้ที่ภูเขาทาคาโอะแห่งนี้ค่ะ พอปีนเขาเสร็จก็หิวค่ะ เราก็นั่งรถเข้าเมืองมากินอาหารไทยที่ร้านประจำของเรา แล้วก็นานๆทีนะคะ ที่เราจะได้เจอน้องๆคนไทยที่อยู่ที่นี่ เราก็เลยไปต่อกันอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านไก่ย่างใกล้ๆร้านไทยค่ะ มีมุมสำหรับนั่งคนเดียวด้วย
มันย่างไม่แห้งเลยนะ
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสำหรับการไปปีนเขาครั้งแรกของเรานะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็บรรยากาศก็สนุกสนานดี มีอะไรให้ดู ตอนนี้ยังมีใบไม้เปลี่ยนสีอย่างที่เห็นเนาะ แต่ที่ญี่ปุ่นมันก็จะมีระดับต่างๆกันออกไป ถ้าเกิดระดับแบบintermediate หรือ advanced ขึ้นไปหน่อยก็จะมีความอันตรายมากขึ้น อย่างเนี้ยภูเขาที่เราไปเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นภูเขาที่อยู่ Tokyo ใช่ไหมคะ ก็คนค่อนข้างพลุกพล่านเรื่องเจอหมีอะไรเนี้ยคงไม่ค่อยมี แต่ถ้าออกไปปีนแถวๆต่างจังหวัดที่มันป่าเยอะๆอะเขาก็ให้พกกระดิ่งไปกันหมี เพราะหมีมันอันตรายใช่ไหมคะ มันทำลายคน
นั่นแหละถ้าเราจะปีนเขาหรือจะเดินป่าเราคงเลือกในเมืองนิดนึง เพราะว่าถ้าไปคนเดียวเนาะก็เป็นผู้หญิงด้วย เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครเก็บ ผู้คนที่ไปปีนนะถือว่ามีหลากหลายมากนะมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กน้อย ไปเป็นครอบครัวไปเป็นคู่เดท กระทั่งแบบไปเป็นครอบครัวแล้วเอาหมาไปด้วย คือหมาที่จริงเราแปลกใจนะเพราะว่าหมามันตัวเล็กใช่ไหมคะหมาที่ญี่ปุ่น แล้วการที่มันเดินขึ้นเขาไปอ่ะ เรารู้สึกสงสารมันนะเพราะขามันเล็กนิดเดียวแล้วมันจะมาเดินเท่าคนเงี้ย ก็รู้สึกเป็นห่วงมันนิดหน่อย ก็ถือเป็นการเอาบรรยากาศการปีนเขาครั้งแรกของเรามาแชร์ให้ดูกันนะคะ แล้วก็เผื่อถ้าเรามีโอกาสไปครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ดูอีก งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย